เออบักฮุงขอต้น
ตั้งได้
<laughs> ดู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 ท่านผู้ชม อ้าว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 อะไรอะน่ะ อะ เอาบันไดมาทำอะไร
เก็บมะพร้าว
ไหนมะพร้าวอ่ะ อะ
นะ
มะพร้าวอยู่ไหน
นี่ไง
อะ
อ่ะ อ่ะ
เอามา เดี๋ยวเก็บมะพร้าวให้ดู
เอ้า นี่โห สองลูกเลยบ่
มะพร้าวขอต้นท่านผู้ชม
มา
ว่าเก็บยังไงอ่ะ
ขึ้นนี่ไง
เออ โอ้ โอ้แต่ก่อนแต่ก่อนนี่ ออกตรงนี้ไม่ได้อัดให้ดูเนาะ
ใช่
เก็บเรื่อยๆไม่ทันกระรอกต้องรีบเก็บมันไม่ทันได้เหลืองก็เก็บแล้ว
ใช่
แต่อันนี้มันมันหมดต้นแล้วนะ
เออเอาปีน
บ่ บ่ฮงขาดต้นปีนบันไดเก็บเถอะท่านผู้ชม เป็นน่าเสียบบ่
<laughs> แซ่บ
เบิ่งเบิ่งต้นยังสิก็มีลูกเด้
บนจังสี่ บนจังสี่เห็นไหม
เอ้าโอ้ยหน่วยนี้ใหญ่กว่า
นี่
วันนี้ได้ท้องหน่วยท้องหน่วย
ไหนจะนึงกันดิ
ท้องหน่วย
เออเจ๋ว
จิ้งจองจิ้งจองดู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 มันเป็นตะสุกบ่อนี้
สวยสวย เออ ไม่น่าเป็นตะสุก
ลูกโตนะถ้าผู้ชมอันนี้มันลูกเล็กนั่นเนี่ยมันหมดต้นแล้วหมดชุดมันแล้ว
ดูดู หมดต้นแล้ว
นี่มันออกออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโหคนจองกันนั่นอันนี้ก็ยังจองอยู่นะหมดต้นละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อยากกินแล้วหมดแล้วบอกเลย
เอา คนแบกคนแบกอดกินไหมเนี่ยวันเนี้ย
เดี๋ยวจะตัด